เอาแล้วงานนี้รู้แล้วคนบงการถอดหมอพรทิพย์คดีแตงโม จากกรณีที่นางพนิดาศิรายุทธโยธิน แม่นักแสดงสาวแตงโมนิดา พร้อมทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความ ยื่นหนังสือถึงนายสมชายแสวงการ ประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภคหรือกมธ.ขอถอดถอนคดีแตงโมออกจากกมธ.โดยอ้างว่าแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะกมธ.ใช้อำนาจเข้าไปแทรกแซงการทำงานของตำรวจ ตำหนิติติงการทำงาน จนตำรวจถูกย่ำยีเกียรติ ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์จนเสื่อมเสียหน้าที่ รวมทั้งแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนมากจนเกินไป ต่อมาหมอพรทิพย์ได้ออกมาชี้แจง ตำรวจไม่เข้าใจหน้าที่กมธ.วุฒิสภา ยืนยันไม่ได้ก้าวก่ายคดีแตงโม ไม่เคยขอดูวัตถุพยาน อย่างไรก็ตาม แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ สมาชิกวุฒิสภาหรือสว และคณะกรรมาธิการหรือกมธ.สิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภค วุฒิสภา ได้แชร์โพสต์ที่มีข้อความระบุว่า ที่แท้คุณแม่ก็โดนตำรวจมาดอกหนึ่ง เลยปรึกษาทนายให้มาถอดเรื่องแตงโมออกจากกมธ.เพราะตำรวจไม่ชอบให้ใครมายุ่ง คุณแม่บอกกับนักข่าวว่า คุณแม่ไม่รู้เรื่องที่มายื่นกมธ.ตอนนั้น เพราะทนายกฤษณะเอาเอกสารมาให้เซ็น คุณแม่ไม่ได้อ่าน เห็นว่าเป็นทนาย นึกว่าสกรีนมาแล้ว จนกมธ.เดินเครื่องไปตรวจสอบ แม่ถูกตำรวจเทศนา บอกแม่ว่าตำรวจถูกก้าวก่ายดูหมิ่นศักดิ์ศรีนะคุณแม่ ไหนว่าคุณแม่รักตำรวจไง ทำไมปล่อยให้กมธ.หรือหมอพรทิพย์มายุ่งกับตำรวจล่ะ พร้อมกับระบุข้อความในโพสต์ดังกล่าวว่า ขอบคุณนักข่าวช่อง 8 ที่ทำให้ทราบเบื้องหลัง นี่คือการส่งสัญญาณล่วงหน้า ผ่านทนายมาว่าจะต้อนหมอเข้ามุม ความจริงจึงถูกเปิดเผยใครสั่งมา ดูจากคลิปนี้ภาษิตไทยใช้ได้ พิมพ์เสนกับเกลือ แต่ที่ขอบคุณที่สุดคือการส่งบททดสอบนี้มาให้ คดีแตงโมเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็ง หมอเพียงทำความดีสะสมเพื่อรอจังหวะเปลี่ยนแปลง การให้แม่มาถอดถอนแบบไม่เนียน เลยมองเห็นคนที่อยู่เบื้องหลังอย่างชัดเจน ขอบคุณอีกครั้งสำหรับมารชุดนี้ เอาแล้วหมอพรทิพย์พูดล่าสุดหลังถูกถามคดีนี้ไปเจอต่อ เหมือนว่าจะมีไพ่เด็ดใบสุดท้าย อัปเดตล่าสุด คดีของคุณแตงโมนิดาหลังจากที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ได้รับคดีของคุณแตงโมไว้สืบสวน เข้าข่ายคดีอาญาแผ่นดิน ซึ่งคดีนี้ยังเต็มไปด้วยข้อสงสัยและปมพิรุธต่างๆอย่างมากมาย ทั้งผลการชันสูตรและพยานหลักฐานต่างๆ ซึ่งสังคมไทยต้องการพิสูจน์หาความจริง นำมาซึ่งความไม่เชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรม ซึ่งหมอพรทิพย์หรือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ หลังจากที่ถูกทางแม่แตงโมถอดออกจากผู้สังเกตการณ์ในคดีนี้ โดยในทวิตเตอร์ล่าสุดได้เผยคลิปหมอพรทิพย์พูดล่าสุด โดยได้พูดว่าเบาใจนิดหนึ่ง เมื่อคุณหมอพูดแบบนี้แสดงว่ามีไพ่เด็ดใบสุดท้ายในมือ โดยนักข่าวถามว่าหลายๆคนมองว่าคดีนี้ไปเจอต่อหรือเปล่า ซึ่งหมอพรทิพย์ก็ตอบว่าไม่รู้ค่ะ แต่หมอยังเชื่อว่าแตงโมไม่ตายฟรี ไม่ง่ายที่จะปิดบัง การเสียชีวิตของแตงโม มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเรื่องระบบ หมอยังเชื่อ หมอยังมั่นใจ ในข้อมูลที่เราเห็น รู้แค่นี้ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ โดยก่อนหน้านี้หมอพรทิพย์ก็ได้ออกมาโพสต์เปิดใจ รู้ซึ้งถึงเบื้องหลังอย่างชัดเจน ความจริงถูกเปิดเผยว่าใครสั่งมา ทำให้แม่แตงโมถอดถอนคดีออกจากกมธ.ถอดถอนแบบไม่เนียนเลย งานนี้พิรุธชัด เณรแอร์ฟันธงพระอุเทนทำพิธีเอียวไสยศาสตร์ ให้โยคีปอ โยคีโรเบิร์ต ให้วิญญาณเลิกรังควาน โดยก่อนหน้านี้เฟซบุ๊กคุณสรยุทธ สุทัศนจินดา กรรมกรข่าวรายงานว่า นายไพบูลย์ ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ต นายตนุพัฒน์ เลิศทวีวิทย์ หรือไฮโซปอ 2 ใน 5 คนที่อยู่บนเรือที่คุณแตงโมนิดาตกเรือ ได้มีการบวชพราหมณ์ที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เป็นสถานปฏิบัติธรรม สาขาวัดท่าไม้ คนที่บวชให้คือหลวงพี่อุเทน เจ้าอาวาสวัดท่าไม้ จึงทำให้ในเวลาต่อมาเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียล ทำให้ญาติโยมพากันแห่ขูดสติกเกอร์วัดท่าไม้ออก หลังจากที่หลวงพี่อุเทน หลวงพี่แซม บวชให้โยคีโรเบิร์ต โยคีปอ ซึ่งล่าสุดเณรแอร์ ฟันธงว่าพระอุเทนทำพิธีเอี่ยวไสยศาสตร์ให้โยคีโรเบิร์ต โยคีปอ บวชล้างบาปคดีแตงโมนิดา ให้วิญญาณเลิกตามรังควาน โดยเณรแอร์กล่าวว่าการบวชโยคีพราหมณ์และการทำพิธีกรรมทุกอย่าง หวังพ้นมลทินของคดีให้สารพัดวิญญาณ สัมภเวสีทั้งหลาย ให้วิญญาณเลิกตามรังควานและพิธีกรรม มีความเกี่ยวโยงกับไสยศาสตร์ ดูจากไหน ดูจากคำพูด จงเป็นอิสระ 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 เหตุการณ์นี่แหละ นี่คือไสยศาสตร์ ก็หมายถึงให้หลุดพ้นจากโทษ ให้หลุดพ้นจากตาราง ให้พ้นผิดทางด้านกฎหมาย ตอนนี้มีอุปสรรคแล้ว ก็หาที่พึ่งทางจิตใจ ไม่ใช่พระพุทธศาสนานะ ที่ทำกันแบบนี้ มันคือไสยศาสตร์ขนาดแท้ แล้วการที่ไปธุดงค์ตามป่าตามเขานี่ก็เหมือนกัน ตั้งใจจะให้ทุกคนมองเป็นสิ่งดีๆ แต่เหตุการณ์นี้มันเหมือนกับการตั้งใจสะเดาะเคราะห์ให้กับ2โยคีพราหมณ์มากกว่า เจ้าของเครื่องเซ่นไหว้ปริศนาเล่าวินาที ขัดขืนบนเรือ หลักฐานใหม่ล่าสุด คดีนางฟ้าตกน้ำ เป็นข่าวความสูญเสียของวงการครั้งใหญ่ เมื่อคุณแตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ในเวลาต่อมาเจ้าของเครื่องเซ่นไหว้ปริศนา หรือคนที่สื่อสารกับดวงวิญญาณของแตงโมนิดา ผู้โด่งดังในโลกโซเชียล ได้โพสต์ข้อความเป็นรูปภาพในงานวันที่2ของคุณแตงโมนิดาโดยได้ระบุข้อความว่า กลับแล้วนะครับ ถือว่ามาตามสัญญาแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาด้วยกัน ขอบคุณทุกกำลังใจ แต่เข้าไม่ได้ครับ เขาไม่ให้เข้า แต่ก็ถือว่ามาตามสัญญากันแล้วนะ ผมอยู่ข้างหลังคนเดียว ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ แต่เขาต้องรักษากฎก่อนที่ในเวลาต่อมา เจจักรินได้โพสต์อีกครั้งว่า เสร็จสิ้นภารกิจและได้คุยกับเพื่อนพี่เขาไว้บ้างแล้ว ถือว่าสมประสงค์ครับ มาแทนทุกคนแล้วนะ ล่าสุดเจ้าของเครื่องเซ่นไหว้ปริศนาได้เผยหลักฐานใหม่ล่าสุด หลังมีการขัดขืนกันบนเรือ คดีนางฟ้าตกน้ำ ก่อนประกาศท้ามาจับผมเลย โดยงานนี้เจ้าของเครื่องเซ่นไหว้ปริศนาก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ไม่รู้ไม่เห็นอีกหรอ ไหนล่ะคำว่าเพื่อน มาจับผมเลย ผมรักษาคำพูด จะช่วยก็ช่วยถึงที่สุด ตัวตายไม่เสียดายหรอก โดยคุณเจจักรินได้โพสต์ภาพ ที่มีข้อความว่า ประกบซ้ายขวามีชายคนหนึ่ง โอบไหล่ประชิดตัว คนซ้ายมือคือเพื่อนผู้ชาย แล้วผู้หญิงคนสนิทกับนางฟ้าก็คุยเรื่องการรับงาน นางฟ้าปฏิเสธ จับมือผู้ชายคนหนึ่งออกจากไหล่ ผู้หญิงสองคนบนเรือก็มองปกติไม่ช่วยเหลืออะไร แต่เพื่อนคนสนิทก็โมโห ผู้หญิงอีกคนก็เริ่มกลัว และผู้ชายคนขวามือโอบกอดอีกครั้งหนักกว่าเดิม จนนางฟ้าใช้มือซ้ายกระชากหลังหัวไหล่ บรรยากาศเริ่มแย่ลง นางฟ้าบอกว่ากลับเถอะ นางฟ้าอยากกลับแล้ว ชายสองคนก็พยายามคว้ามือ แต่นางฟ้าสะบัดออก เดินชนไหล่ผู้หญิงคนหนึ่งไปท้ายเรือ เพื่อนสนิทนั่งลงด้วยความโมโหและพูดว่า จะอะไรกันนักหนาวะ ทำอย่างกับว่าหาเงินได้ง่ายๆ แค่นิดหน่อย ทำเป็นเรื่องใหญ่ แล้วนางฟ้าก็เดินไปท้ายเรือ ส่วนกับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งหันหน้าไปท้ายเรือ แล้วเพื่อนคนที่นั่งท้ายเรือถามว่าไปไหนนางฟ้าตอบไปแบบส่งๆว่าปวดฉี่ เพื่อนคนที่นั่งอยู่ก็นอนหงายหลังลง เสียงผู้ชายบอกว่าเลี้ยวเรือกลับ พอเลี้ยวเรือกลับ พอเรือเลี้ยวกลับแล้วก็ขับเบาๆ หญิงหนึ่งชายสองก็คุยกันอย่างเคร่งเครียด ส่วนท้ายเรือนางฟ้ากำลังย่อตัวนั่งลง แล้วเรือก็เริ่มความเร็วเล็กน้อย แต่แล้วมีผู้ชายคนที่กอดไหล่คนนั้นกำลังเดินไปหานางฟ้าอีกครั้ง นางฟ้าจึงรีบนั่งลงอย่างเร็ว บอกว่าจะฉี่อยากเข้ามา มือซ้ายจับขาเพื่อน แล้วเท้าซ้ายลื่น มือขวาคว้ากราบเรือ ตะโกนว่าช่วยด้วย ร่างนางฟ้าก็หล่นลงในน้ำ นางฟ้าตะเกียกตะกาย ชายสองคนตกใจ แต่เพื่อนสนิทก็นั่งดู การผุดขึ้นลงสองครั้ง แล้วเรือก็ดังครึกๆ แล้วร่างนางฟ้าก็จมลง ภายใต้การนั่งมองของเพื่อนใจเย็นชา แล้วเรือก็ขับออกไป ห่างประมาณ2 เมตร แล้วทุกคนค่อยวนมาตามหานางฟ้าแต่ช้าไปแล้ว นางฟ้าพยายามแหวกว่ายหาทางเข้าฝั่งด้านซ้าย ด้วยเลือดไหลออก เจ็บปวดหาที่จับ